มาร์คอัพฉ่ำวาว ครีมกันแดด ป้องกันอันตรายจากแสง UV มีเครื่องหมายเวชสำอาง รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ครีมนี้มีขายที่ไหนบ้างครับ มีขายที่ห้างวัตสันนะครับ ราคาหลอดละ 290 บาทนะครับ นู่นมีแบบเป็นหลอด แต่ของเราจะมีแบบเป็นแบบนี้ครับ แบบเป็นตลับนะครับ ตลับละ 99 บาทครับ ช่วยรักษาหน้า ทำให้เกิดเซลล์ใหม่นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ ประกอบด้วยเมือกหอยทากนะครับ ว่านหางจระเข้ และก็คอลลาเจนจากปลาทะเล ครับ ดีมากครับ หน้าจะขาวพูดนะครับ ดูสดใสนะครับ ทาให้ทั่วกับพี่น้องนะ โอเคไหมครับ เนี่ยหน้า ใช้แล้วปลอดภัยนะครับ เรานำไปใช้ดูนะครับ โอเคครับ มาร์คอัพฉ่ำวาว กระปุกละ 99 บาท ของดี ใช้ดีปลอดภัย มีเครื่องหมายเวชสำอางครับผม